blackpink นะคะยืนหนึ่งค่ะนิตยสาร Forbes นะคะอวยสาวๆอีกแล้วค่ะแม้แม้แม้อวยบ่อยๆแบบนี้นะคะก็กลัวจะโดนแซวเหมือนกันนะว่าป้าหยางนั้นไปซื้อ Forbes ไว้หมดแล้วหรือเปล่านะคะก็จริงๆก็ต้องบอกว่าแซวเล่นนะคะมันไม่ใช่อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าพวกเธอนะคะการันตีด้วยผลงานนะคะในปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะด้วยยอดขายนะคะต่างๆค่ะยอดสตรีมต่างๆนะคะสุดยอดมากๆอยู่แล้วนะคะล่าสุดค่ะนิตยสาร Forbes นะคะก็เป็นนิตยสารที่เกี่ยวกับธุรกิจนะคะและก็การเงินที่มีชื่อเสียงของอเมริกาค่ะมีการพูดถึงสาวๆ blackpink นะคะว่าเป็น เกิร์ลกรุ๊ป นะคะยืนหนึ่งค่ะเรียก blackpink นะคะว่าเป็น เกิร์ลกรุ๊ป ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้กันเลยทีเดียวนะคะซึ่งในอดีตค่ะเขาก็มีการนะคะพูดถึงนะคะวงอย่างเช่นนะคะ The Supreme นะคะ Destiny Child Pussycat Dolls นะคะแล้วก็ Fifth Harmony ค่ะเหล่านี้นะก็เคยเป็นนะคะ เกิร์ลกรุ๊ปยืนหนึ่งค่ะแต่แน่นอนค่ะว่าถ้าณปัจจุบันนะคะ Forbes ค่ะยกให้สาวๆ blackpink นะคะครองตำแหน่งนี้ไปเลยนะคะงานนี้คงจะต้องบอกว่าหมดข้อกังขาสักทีนะคะเพราะว่าสื่อเจ้านี้ค่ะไม่ได้ซื้อกันได้นะจ๊ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าแต่ละวงนะคะที่เขาเอ่ยมาเนี่ยต้องบอกว่าก็เป็นวงยืนหนึ่งนะคะที่ไม่ค้านสายตาชาวโลกอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่ามีการการันตีนะคะด้วยผลงานของพวกเธอมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะส่วนทางด้าน Forbes เองนะคะก็มีการไปสัมภาษณ์สาวๆค่ะว่ารู้สึกยังไงนะคะกับฉายานี้ด้วยนะกลัวด้วยหรือเปล่านะคะเจนนี่ค่ะก็บอกว่าอย่างแรกเลยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติอย่างมากค่ะที่ถูกเรียกแบบนี้นะคะเพราะว่าพวกเราค่ะก็เริ่มอยากที่จะเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเธอถ่อมตัวมากๆเลยนะแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะที่จะต้องมีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีแรงกดดันมากๆค่ะเราก็อยากจะคิดถึงนะคะซึ่งมันเป็นฉายาที่ยิ่งใหญ่ค่ะแล้วก็ตามมาด้วยนะคะปริมาณความรักแล้วก็แรงสนับสนุนนะคะของแฟนๆค่ะพวกเราที่เราได้รับมานะพวกเราเนี่ยก็อยากจะทำมันต่อไปค่ะให้เป็นวงนะคะที่มีอิทธิพลนะคะในแง่บวกทำเพลงดีๆให้กับแฟนๆพวกเรารู้สึกซึ้งใจนะคะที่ถูกมองแบบนั้นค่ะมันมอบแรงผลักดันให้กับ blackpink มากๆเลยค่ะซึ่งนี่ค่ะก็เป็นบางส่วนนะคะจากการสัมภาษณ์ค่ะของนิตยสาร Forbes นะคะที่ไปสัมภาษณ์สาวๆ blackpink นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะตอนนี้นะคะ Forbes ก็เรียกนะคะสาวๆ blackpink ค่ะว่าเป็น เกิร์ลกรุ๊ป ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ค่ะคุณล่ะคะคิดเห็นยังไงนะคะก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า